ทะเลาะกับแฟนบ่อยทำยังไงดี สวัสดีครับ ความสุขง่ายๆวันนี้นะครับ ก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยกับกับเรื่องของเอ่อ การทะเลาะกัน นะครับ ก็เพื่อนๆเคย ทะเลาะกับ แฟนของตัวเองใช่ไหมครับ หรือ เอ่อเราจะเรียกว่าเป็นสามีภรรยาก็ได้ จะเรียกว่าเป็นผัวเมียก็ได้ ก็แล้วแต่จะเรียกกัน นะครับ ทีนี้ ทำไมเราถึงทะเลาะกับแฟนบ่อยนะ ผมขอเรียกว่าแฟนละกัน นะครับ จะได้ไม่ดูแก่เกินไปเนาะ <laughs> นะครับ บางทีเอ่อหลายๆครั้งเวลากลับไป ทบทวนดูเนี่ย นะ เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่เราทะเลาะกันนะ บางทีแค่เรื่องจะไปกินข้าวร้านไหนแค่เนี้ย ทะเลาะกันแล้ว ทะเลาะกันเหมือนเป็นเรื่องใหญ่โต โอ้โห ถึงกับยกเลิกนัดกินข้าววันนั้นได้เลย เคยไหมครับ เคยนะ ผมก็เคย นะครับ บางทีจะไปดูหนังกันอย่างเงี้ยนะ ทะเลาะกันเรื่อง เอ่อ จะซื้อป๊อปคอร์นไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่ แค่เนี้ย นะครับ ถึงกับยกเลิก เดทที่จะดูหนังกันวันนั้นเลย นะครับ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาได้ นะ และที่หนักกว่านั้นนะครับ หลายๆคู่ นะครับ หลายๆคนนะ ต้องเลิกลากันไป เพราะว่าทะเลาะกัน บางทีทะเลาะกัน เอ่อ ด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง นะครับ แล้วเลิกลากันไป พอมองกลับย้อนมาคิดดู นะครับ ย้อนหลังมาคิดดูเนี่ย เฮ้ย เราเลิกกันเพราะอะไร เราทะเลาะกันเรื่องอะไร สาเหตุมันคืออะไร นะครับ หลายๆคู่นะครับ โดยเฉพาะ เอ่อ คู่ที่มีโซ่ทองคล้องใจกันแล้ว นะครับ ก็คือลูกนั่นเอง นะ เลิกลากันไปด้วยเหตุผล ที่ ไม่สมเหตุสมผล นะครับ ผมขอเรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบ แล้วกัน นะครับ ถามว่าผมเคยมีอารมณ์ชั่ววูบไหม มี นะครับ มีถึงขั้นขนาดว่า เอ่อ ไปถึงอำเภอแล้ว เขียนใบคำร้องขอหย่าแล้ว นะครับ จะหย่ากันเรียบร้อยแล้ว นะ แต่โชคดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นเพราะบุพเพสันนิวาส ที่อาจจะทำให้เรายังอยู่ด้วยกันได้ต่อ นะครับ มันก็เลยทำให้ผมกลับมาฉุกคิดและ ออกมาคุยกัน ตอนนั้น นะครับทีนี้ หลายๆคู่ไม่ได้เป็นเหมือนผม นะหลายๆคู่พอเกิดอารมณ์ชั่ววูบปุ๊บ กระทำไปเพราะการประชดประชันหรือกระทำไปเพราะการไม่ได้ยั้งคิด แล้วก็เลิกลากันไป พอหลังจากเลิกลากันไปคนหนึ่งไปมีคนใหม่อีกคนหนึ่งไปมีคนใหม่ นะแล้วถ้ามีคนใหม่แล้วชีวิตมีความสุขแฮปปี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก อันนั้นก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ ถ้าไม่ได้แฮปปี้ไม่ได้ประสบความสำเร็จเรื่องความรักและ มีลูกด้วยกันแล้วลูกมีปัญหา อันนี้ก็จะเป็นปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจของลูก ตามมานะครับทีนี้คลิปนี้ ผมจะให้อะไรกับเพื่อนๆนะครับ ผมก็จะให้ เทคนิค เรียกว่าเทคนิคส่วนตัว นะครับที่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ หรือไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไร นะครับ เอ่อผมหวังแค่ว่าอาจจะเป็นประโยชน์เพียงเล็กน้อย นะครับหรือถ้าเป็นประโยชน์มากก็ขอบคุณ นะครับ เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับเวลาผมทะเลาะกับแฟน หรือภรรยาผมนี่แหละผมมีลูกสองคนแล้วนะ นะครับ เอ่อ จะบอกว่ายังไงดี จะบอกว่าเทคนิคที่ผมใช้ก็คือเวลาเราทะเลาะกัน มีปากมีเสียงกัน ผม จะเลือกที่จะเป็นฝ่ายเงียบ ได้ผลดีมาก นะครับ เงียบ เวลาภรรยามีอารมณ์ขึ้นปรี๊ด ทำไมทำไมมันอย่างนั้นทำไมคุณทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เราอย่าไปขึ้นนะครับหรือเวลาสามีขึ้นปรี๊ด ภรรยาหรือแฟนเนี่ยอย่าไปขึ้น นะครับถ้าต่างคนต่างขึ้น ต่างคนต่างร้อนบรรลัย นะครับอารมณ์ชั่ววูบและการตัดสินใจในทันทีทันใด ในเรื่องที่มันไม่ดีในเรื่องที่มันอาจจะเป็นอาจจะทำให้เราเสียใจไปตลอดชีวิต มันจะเกิดขึ้นมาทันที นะครับ เพราะฉะนั้น พอทะเลาะกันปุ๊บพอเริ่มมีปากมีเสียงพอเริ่มเห็นว่า เฮ้ยมันจะเป็นปัญหาแล้วเราจะทะเลาะกันแล้ว เราต้องเลือก ที่จะหยุด นะครับ ถ้าต่างคนต่างขึ้นปุ๊บมันเหมือนสาดน้ำมันเข้ากองไฟอะ ไฟมันจะโหมทันที นะครับอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆทริคง่ายๆที่ผมใช้ ครองชีวิตคู่ มาสิบกว่าปี นะครับ ก็สรุปเลยแล้วกัน เนาะ เลือกที่จะเงียบ นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่า เอ่อ ให้เงียบแบบไม่มีเหตุผลนะ เอ่อสำหรับคู่ที่แบบมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ อันนั้นก็ต้องยอมรับ นะครับอย่างเช่นมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น นะอย่าง สามี เมากลับบ้านทุกวันเตะเมียทุกวัน นะทำร้ายร่างกายเมียทุกวันหัวล้างข้างแตกตาเขียวตาปูตาบวมอย่างเงี้ย พอหายเมาเออครั้งแรกก็ครั้งสองครั้งก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับให้อภัยได้แต่พอหายเมาต้องมาคุยกันนะครับว่าอย่างนี้ไม่โอเคนะ ไม่โอเคถ้ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับบางท่านอาจจะทนได้นะแต่สำหรับผมผมไม่ไม่เห็นด้วยนะครับสำหรับการทำร้ายร่างกายกันนะของคนในครอบครัวของสามี ภรรยา นะครับอันนี้ ผม จะพูดแค่เรื่องถึงที่ขั้นขนาดไม่ไม่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายกัน นะครับอันนี้ก็อยู่ถ้าถ้าถ้าเกิดมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความอดทนแล้วก็ อะไรหลายๆอย่าง นะครับ ทีนี้ ผมจะพูดถึงในแง่แค่ การ ทะเลาะร่างกายเอ่อทะเลาะกันนะครับมีปากมีเสียง กัน แค่นั้นเองนะครับเพราะบางคู่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายกันแต่แค่มีปากมีเสียงกันอย่างเงี้ยก็ถึงกับขนาดเลิกลากันไปแล้ว นะครับสรุปเลยนะครับสั้นๆนะการที่จะ ครองชีวิตคู่ ให้ ยืนยาว นะครับหรือเวลาเราทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ยเราควรจะทำยังไงนะครับเทคนิคส่วนตัว ก็แค่เงียบ นะครับ ก็แค่เงียบ นะถ้าเงียบแล้วมันไม่ดีขึ้น นะก็ อันนั้นก็ช่วยไม่ได้ <laughs> แต่ผมลองมากับตัวเองแล้ว นะครับ เพราะว่าเวลา ภรรยาหรือว่าแฟนของผมเนี่ยเขามีอารมณ์ นะ คืออารมณ์มันจะอยู่เหนือเหตุผลเสมอ นะครับเวลาคนมีอารมณ์เนี่ย อารมณ์พลุกพล่านอารมณ์ฉุนเฉียวเนี่ยเหตุผลอะไรก็รั้งไม่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่ ได้ผลดีที่สุดนะครับที่ผมนำมาใช้ นั่นคือการเลือกที่จะเงียบ นะครับ พอเงียบปุ๊บเราไม่ไม่ได้ไม่สาดน้ำมันเข้าไปปุ๊บเนี่ย นะไฟมันจะค่อยสงบลงสงบลงสงบลงนะพอเขาเห็นว่าเราเงียบเนี่ย อันนี้ส่วนของภรรยาผมนะครับพอเขาเห็นว่าเราเงียบเนี่ย อ่ะเขาจะเริ่มเงียบแล้ว เขาจะเริ่มคิดอะไรบางอย่างว่าทำไมเราเงียบ นะมันก็ เอ่อกลับมาสู่กระบวนการคิดพิจารณานะครับหรืออาจจะเรียกว่าสติ ก็ได้พอเรามีสติเนี่ยเราจะเริ่มคิดว่าเอ้ย ทำไมเราเสียงดัง ทำไมเราพูดไม่ดีทำไมเราต้องขึ้นเสียงกับคนที่เรารักกับสามีหรือภรรยา ของเรา นะครับก็หวังว่า เอ่อคลิปนี้ อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย นะครับถูกใจหรือมีคอมเมนต์อะไรก็ใต้คอมเมนต์ได้ นะครับยินดี เอ่อที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆทุกๆคน นะครับขอบคุณครับ